ผม นายนพรัตน์ธนชัยศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคา ร่วมกับอำเภอบ้านคา และไร่แสนชมพู จัดการปั่น จักรยานเพื่อการกุศล และเพื่อการท่องเที่ยวของอำเภอบ้านคา โดยประโยชน์รายได้จากการปั่น จักรยานครั้งนี้นำเงินไปเพื่อดูแลเด็ก เยาวชน คนพิการ ผู้สูงอายุในเขตอำเภอบ้านคา ทั้ง 3 ตำบลครับผม
สวัสดีครับกับผมนายปริชาติหลุ่มใส รองปลัดอบตบ้านคารักษาราชการแทนปลัดอบตบ้านคาการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับอบตบ้านคาร่วมกับอำเภอบ้านคา บ้านไร่แสนชมพู และหน่วยงานส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านคา ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านคานั้นเราจะมีกิจกรรมปั่น กิจกรรมการแสดงสินค้าโอท็อปและกิจกรรม สันทนาการต่างๆซึ่งอบตบ้านคานั้นนะครับได้ให้การสนับสนุน เรื่องการจัดสถานที่นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับบ้านไร่แสนภู เราจะเนรมิตให้เป็นจุดเช็คอินต่างๆผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการท่องเที่ยวบ้านคาครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นงานปั่นกิจกรรมจับจ่ายช็อปต่างๆ ตอนเย็นเราก็จะมีการแสดงนะครับของนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะการแสดงของเยาวชนโรงเรียนบ้านคาวิทยานะครับซึ่งเป็นการแสดงดนตรีสด การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ทั้ง3ตำบลเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเพราะว่าไฮไลท์ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับหลักๆเลยเน้นไปที่ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนด้านพืชผลทางการเกษตรนะครับ เราจะนำสินค้ามาแสดงสินค้าโอท็อปต่างๆแล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม จับจ่ายใช้สอยซึ่งปีนี้เป็นการจัดกิจกรรมปีที่2นะครับก็ฝากขอเชิญชวน ให้พี่น้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เข้ามาจับจ่ายใช้สอยมาเช็คอินนะครับมาถ่ายรูปนะครับรับรองไม่ผิดหวังขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายระดมแสนชมพูนะครับรองนายกอบต.บ้านคาโอกาสนี้ก็เรียนเชิญชักชวนทุกท่าน มาเยี่ยมเยียนอำเภอบ้านคาโดยเฉพาะไร่แสนชมพูนะครับตรงนี้เรามาปั่นเพื่อการกุศลกันนะครับอย่างน้อย ท่านได้มาเที่ยว ชมทิวทัศน์ เทือกเขาตะนาวศรีซึ่งติดกับพม่าโดยที่ท่านวิ่งมาจากกรุงเทพใช้เวลาไม่นานครับประมาณ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปเที่ยวกันไกลท่านจะมาซาบซึ้งกับบรรยากาศของอำเภอบ้านคา เราชาวไร่แสนชมพูชาวอำเภอบ้านคายินดีครับที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับในโอกาสที่มาเยี่ยมเยียนก็ขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับ